เฮ้ยเพื่อนๆ คือซินดี้เพิ่งไปเปย์หนุ่มมาว่ะ มีใครรู้จักคนนี้บ้าง สตรีมเมอร์หน้าหล่อ อารมณ์ดีขี้เล่นแถมเล่นเก่งอีกต่างหาก เอาไงดีอะซินดี้อยากให้เขาแบกขึ้นกอเลียดทีแบบนี้ต้องโดให้ซะแล้ว
เอาดีโห โห เฮ้ย ขอบคุณครับ ไอ้ คุณซินดี้
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
เดี๋ยว พอแล้วพอแล้ว ขอบคุณครับแต่พูดจริงพอแล้วครับเยอะมากเยอะเกินไปแล้วผมว่า
และในที่สุดซินดี้ก็ได้ทำการฉุดกระชากลากถูคุณทอฟฟี่มาเล่นกับซินดี้ช่วยแบกหนูทีหนูอยากขึ้นกอเรียซึ่งในเกมนี้คุณทอฟฟี่ได้เอาไอดีเด็กมา ชื่อว่าเทงเถิดเทิงคนนี้เลยจ้าอ้าวงี้ก็ครบแก๊งนะซินดี้เป็นหน่งชาชาชาส่วนคุณกัดเดวิดก็เป็นหม่ำนะ แต่ว่าหม่ำทุกอย่าง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปเลยกันเลยค่ะเสียดายที่ว่าเกมเนี้ยไม่ได้อัดหน้าจอคุณทอฟฟี่ไว้ก็เลยไม่ทันได้เห็น react แต่ว่าการันตีทุก movement เนี่ยน่ารักแน่นอน confirm จากลูกเพจสาวสวยของซินดี้เอง แต่ตอนนี้ว่าจะยืน trade กับจอมโจรคิดคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอเอาเฮ้ยเอาดีใครจะล้มก่อนกันฉันหรือเธอเธอหรือฉันแต่ว่าไม่ใช่ฉันว่ารับไปก่อนนะคะ first bro bro อะไรอะ bro ตัดภาพมาที่2นาทีก็เกิดการยื้อแย่งมังกรพวกเราก็ได้เวลาไปตะลุมบอลกันใครตุยช่างมันแต่มังกรตัวนั้นน่ะต้องเป็นของเราดีเจนุ้ยก็พยายามจะเหวี่ยงเซเนเทียมาแต่กดเกิดใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็รอย้ำอีกทีโอเคแบบนี้ชนะทั้ง fight แถมได้มังกรมาด้วยแบบสบายใจแอบมาตาตอนย้อนอยู่แถวเลนกลางเผื่อว่าเขาจะมีประเด็นกันแต่ก็เห็นว่าเซเนเทียวิ่งเป็นหนูติดจันเข้าป่าไปนู่นแล้ว เว็บกลางก็มาแจมไม่ทันถ้าอย่างนั้นก็กลับบ้านกลับช่องแล้วกันเนาะแต่หันมาดูอีกทีฝั่งตรงข้ามก็มาแจกบัตรจับมือกันซะละโอ้ไม่นะช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยอยู่บนหลังคาพี่คะทำดีๆหนูเป็นดารากันที่จะมาลุมตื้อแบบเนี้ยนะหนูว่ามันไม่ใช่ไปมาฝั่งตรงข้ามก็แห่มาเล่นเลนบนกันละแต่ว่าแอบเหลือบสายตาไปดูเลนล่างที่ชนะใสๆเพราะว่าไปลุมกินโต๊ะจีนฟอเรนส่วนตรงนี้ก็วุ่นวายแบบแต่ระเบิดระเบ้อไม่ไหวใครเป็นใครไม่รู้ไปดูกันเอาเองแต่ตรงเนี้ยเมากลิ่นตรีจัดขออนุญาตลาไปพักร้อนก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนเรานี่แทะป้อมล่างไป2ละส่วนเลนบนทางนี้ยังไม่ได้ป้อมเลยจ้า6นาทีผ่านไปละฝั่งโน้นก็ว่ายเวียนแวะกันมาหาไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะแบบว่าหัวกระไดไม่แห้งพูดไม่ทันขาดคำรอเรียวก็บินมารับไม้ต่อแล้วก็ใช้จังหวะชุลมุนชุลกีนี้แอบมาไล่ลำกลางฝูงไฮยีน่าแบบนี้ดิฉันก็ขอขึ้นไปเตือนไปก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่ง่ายและคนสุดท้ายที่มารับไม้ต่อนั่นก็คือพี่ฟอร์เรนหน้านวลซึ่งเห็นหน้าซินดี้ก็จะวิ่งไล่กวดแต่ว่าพี่คะใจเย็นนะหนูมีฟรีแต่ถึงอย่างนั้นพี่เซฟิตของเราก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวส่วนน้องโลลิออนก็ใช้จังหวะฟอร์เรนยืนวับหลังป้อมเข้าไปสวบให้เลยแบบการันตีแต่ว่าซินดี้ขอกลับบ้านก่อนนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ HP จะหมดได้ยืดเส้นยืดสายไปเดินตรงเลนอื่นบ้างเห็นว่าพวกนางๆเนี่ยกำลังลุมแย่งชิงมังกรสีม่วงตัวนี้แล้วรอเรียวที่พยายามจะเอื้อมมาจกกีแต่ว่ารำไม่ถึงละสิวะ เอางี้นะสจวตเนี่ยมันโคตรจะรีฟูเลยอะไม่มีใครรู้ไม่มีใครโฟกัสทั้งนั้นน่ะสบายใจ และเมื่อฝั่งตรงข้ามล้มลงไปสี่แบบนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่ละคะคุณพี่ดันป้อมยาวๆชิกกระดาวโยไปเลย แต่เมื่อฝั่งตรงข้ามแหวกว่ายท้องแม่ลงมาเกิดอีกครั้ง ก็ใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีไล่ตอนพวกเพื่อนๆซินดี้ชิถ้าอย่างนั้นจะยอมถอยไปก่อนละกัน ส่วนเรื่องวิ่งสู้ฟัดนั้นไว้ใจซินดี้ก็ขับตีนผีเลยสิคะรออะไร <laughs> แต่เหมือนว่าตาเนี้ยผีจะบังตา ไม่ค่อยมีใครโฟกัส carry ตัวน้อยๆตัวนี้เลยอะนะ พวกเราแก๊งหม่ำเท่งโหน่งตุ๊กกี้และส้มเช้งอะก็เลยไล่สะบั้นทีมตรงข้ามไปเลย อย่าได้ขวางทาง อ้าวแล้วอย่างนี้จบบ้านได้เลยไหมล่ะคะคุณพี่พอดีรีบมากหิวดาวสุดๆ อยากไปกอเรียแล้วค่ะทุกคน เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบหม่ำเท่งโหน่ง ถ้าเพื่อนๆ อยากเข้าไปเล่นกับคุณทอฟฟี่ซินดี้ทิ้งพิกัดเอาไว้แล้ว ไป support กันได้นะคะ ส่วนเกมหน้าจะเป็นสตรีมเมอร์คนไหนที่ซินดี้ไปแจมแอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าหล่อตี๋ใส่แว่นเหมือนกัน จะเป็นใครนั้นไปรับชมกันหลังโฆษณาจ้า
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
มีใครเคยเข้าไปเล่นกับสตรีมเมอร์แล้วโดนโยนใส่ปะ เรื่องของเรื่องนะมันมีอยู่ว่าฉันน่ะเข้าไปเล่นกับสตรีมเมอร์คนนี้ไง เนื่องจากว่าฉันน่ะเห็นคลิปของนางที่บอกว่าช่องเก่าเนี่ยสู่ขิตในวันที่ดื้อไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใจหายเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าสักวันหนึ่งมันก็คงต้องโดนแหละว่าจำเป็นต้องปั้นใหม่ครับ
ซินดี้ละชอบจริงๆนะ คนที่มีความพยายามไม่สิ้นสุดขนาดเนี้ย คอนเทนต์เขาก็ดีมีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าอย่างนั้นซินดี้ก็ขอเข้าไปร่วมแจมหน่อยละกัน สตรีมเมอร์ที่หน้านิ่งอารมณ์ขันแต่งหญิงด้วยนะบางทีจะเป็นยังไงไปเลย let's go
เฮ้ยทันจริงๆด้วย ซีดีเขาทันจริงด้วยล่ะ โอ้ย ต้องเมมไหมพี่ ถ้าแบบตัวเองคิดว่าตัวเองแบบค่อนข้างโบอะสักหน่อยก็ดี
แล้วลูกเพจของคุณเคนก็เปิดประเดิมไปก่อนเลยด้วยดอเรียเรียดอ
ชิชามาถึงได้อลิสเลยว่า
แล้วก็ตามมาต่อด้วยน้องอลิสเตียสั้นขยันซอย
สุ่มด้วยตัว secret ถูกตาชิบหายเลยอุตส่าห์พาคนดังมาเล่นด้วย เชี่ยกูฉุนชิบหายเลยว่ะ
ส่วนซินดี้ก็ต้องงัดตัวนี้มาเล่นเลยโกงที่สุดแล้วในซีซั่นนี้ ก็คือน้องซินเนเทียกีน้ำแข็ง ไปลุยให้พังพินาศกันไปข้างนึง
มึงเลือกจังหวะโยนได้จังไรมากเอาจริงๆอะกูพูดตรงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเคนเพราะว่าเราเล่นแบบสบายใจยังไงล่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันน่ะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ let's go เปิดมาเราสามสาวซาซ่าก็มายืนรันลากันอยู่ตรงกลางสี่แยกแต่ว่าเอ๊ะใครมาคะเหมือนว่าจะเป็นพี่ดาวขำมินถ้างั้นก็ขอวิ่งไปทักทายนิดนึงเอาให้ลิ้นจุกปากดีมากน้องอาริสบอกให้โลกรู้ไปเลยว่าถึงเราจะตัว10เซนและสะดือจุ่นนะว่าเราก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้
ไม่แล้วก็จะเป็นคำถามว่าตอนนี้หยิบดอเรียมาเล่นกับใคร
นั่นสินะ เอามารี ulti ให้ซินดี้ได้ไหมอะนี่ไงกดเกิดซื้อเวลาก่อนหนึ่งที เมื่อกี้ดอเรียรี skill หนึ่งให้ถ้างั้นก็พุ่งไปจัดการเยมาเวียดนามตัวนี้ก่อนเลยตัวแรก และเซฟิตนี่มุ่งมั่นมาก จะล้มฉันอย่างนั้นเหรอ ยังเร็วไปอีก100 ปี
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จากนั้นคุณเคนก็ลงไปช่วยเลน carry ส่วนซินดี้ก็เห็นว่ายายหญิงเหยาและเบาเหย่เนี่ยกำลังจะว้าไปช่วยสมทบก็เลยจะวิ่งเข้าไปหลบตุบแต่ว่ามันก็หันมาสวนซินดี้ซะงั้นแล้วก็ไล่ฟันซินดี้ไม่หยุดเอาลงมาไม่ทันละสิว้า เจอกันอีกแล้วนะคะหญิงเหยาและเบาเหย่แอบมาเคลียร์คลิปคนเดียวเปล่าเปลี่ยวใจแบบนี้ต้องการน้องซินเนตกีไปอยู่เป็นเพื่อนคุณพี่ด้วยไหมล่ะจ๊ะเฮ้ยแกมากดลงมาก่อนเวลาหมดได้นะจะฟันเพลินล่ะเดี๋ยวจะมีครั้งที่3แอบด้อมด้อมมองมองนกขุนทองรองกู้เห็นพี่ดีเจนุ้ยเดินทุลักทุเลไปอยู่หลังป้อมก็เลยตะล่อมเข้าไปปิด job ให้เลยแล้วก็ว่าจะเอื้อมไปเอาแว่นมานี่ใหม่อีกตัวหนึ่งแต่ว่าเอื้อมไม่ถึงหน่อยแน่ถ้าอย่างนั้นจะปล่อยให้รอดไปก่อนละกัน
โอ้โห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  การมาของพี่ซินดี้ว่ะอันนี้
ตัดภาพมาอีกทีซินดี้ก็แอบมาดูพี่เซฟิตที่ไม่รู้ว่าฟิตจริงหรือเปล่าไหนขอลองเช็คหน่อยสิถ้าขังโดนแล้วเท่ากับการันตีจะโดดหนีไปไหนก็คงหนีไม่พ้นแวบไปแวบมาตามันลายแต่แวบมานี่และล่าสุดอุ้ยผีผลักสะดุดล้มใส่น้องที่แหลกตัวใหญ่ได้ข่าวว่ามานาเป็นเลือดใช่ไหมแต่มันแรงเกินกว่าจะต้านทานไหวอะ sorry นะล่าสุดเจอพี่หญิงเหยาและเบาเหย่อีกแล้วอะก็พุ่งไปทักทายหนึ่งทีตามภาษาคนคุ้นเคยอะนะแต่ว่าตอนนี้พี่แกไม่ขี่ม้าว่ะส่งมือแม่นาคไปจ้าเปรี้ยและเมื่อดีเจนุ้ยเห็นแก๊งชะนีผีถึงกับต้องสับเกียร์เลี้ยวกลับไปแต่ยายแว่นมาเอาไรชาร์จ ulti ใส่หน้าแบบนี้มันจะประมาทไปหน่อยแล้วไหมเอนโซบอกว่าเฮ้ยเซเนเทียมันเกินไปแบนได้แบนไหมไอตัวจันไรตัวเนี้ยแต่ว่าเรื่องความไวน่ะมันเป็นของปีศาจใช่ไหมล่ะพี่เซฟิตไม่ทันได้ตั้งตัวเลยสิว้า
เอ้าเผลอกด ulti เชี่ย
แต่ว่าช็อตเนี้ยซินดี้มาแอบงีบแล้วพี่เซฟิตคนดีคนเดิมก็พุ่งเข้ามาก็เลยว่าจะใช้จังหวะนี้แหละสารภาพรักไปแต่ว่าดีเจนุ้ยก็กันซีนไม่ไหวกดเกิดไม่ทันน่ะวัยรุ่นเซ็ง
เอ้าเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละชิบหายชิบหายชิบหาย กำลังไปฮะ
เพราะว่าฉันคือเซเนเทียเซเนเทียที่แปลว่านอนได้ทุกที่ และจังหวะนี้แหละซินดี้จะแทงข้างหลัง แต่ตัดขาอ่อนล้มลงไปได้2ขายของแป๊บนึงจะออกเกาะเกิดแต่ว่าคุณเคนคะช่วยซินดี้ด้วยกินกล้วยอยู่บนหลังคาขายเกิดออกเคียวแล้วจะมาซัดกับม้าแต่ว่ามันยังเลือดเต็มข้อล่อเต็มแข้งแถมมีเกิดอีกอะโอ้สู้เขานะคะ คุณเคนซินดี้เป็นกำลังใจให้จากนรก
ไอ้เชี่ยไม่พอ
เฮ้ยแต่ตามเมื่อกี้นี่ฮีเอาสุดจัดเลยนะ เข้าไปเอาถึงในป้อมเลยอะเวอร์ไหมเวอร์เกินแต่เนื่องจากว่าไม่มีคนไปเช็คพุ่มให้ฝั่งนั้นน่ะวิบก็เลยโดนมาควบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ส่วนซินดี้ก็โดนย่อยไปด้วยเช่นกัน แต่ว่าคุณเคลัดก๊อตมาได้เก่งมากเลยครับหนุ่มแว่น
โฟกัสโฟกัส dark เออได้อยู่กูได้ dark เว้ย
แต่ถึงได้ก๊อตแล้วยังไงดีทีมเราตุยหมดเลยแบบ oh my gosh เอายังไงดีพวกเราหมู่เฮาถึงอย่างนั้นพวกเราก็ยังได้รับโอกาสจากพระเจ้าพระสวรรค์งั้นก็ขอเปิดตัวเลยละกันมานี่ดีแลกมาให้ฉันจิกกี้โดนเคลี้ยงแบบนี้ดีแลกก็เลยไหวตัวทันวิ่งเข้าบ้านรอดตัวไปได้อย่างหวุดหวิดส่วนซินดี้ก็ทำได้แค่สับของจนมือหงิกรอเพื่อนมาเติมไฟแต่เหมือนจะเติมยังไงไม่รู้ รู้ตัวอีกทีก็โดนเคลี้ยงกลับไปที่เดิมซะแล้ว
เขอโทษพี่ซินดี้ วิ่ง
แล้วจู่ๆเอนโซก็พิมพ์มาถามว่ารับปั๊มกี่บาทซินหมายถึงอะไรอะฉันไม่ได้รับปั๊มแรงนะคะ แต่ว่าฉันรับดูดวงนะสนใจมาแต่อย่างว่านะคราวนี้ก็ต้องลาไปก่อน เย่และในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ defeat มาแบบสบายใจ
ขอโทษทีครับพี่ซินดี้พอดี ผมจวดได้ตัว secret นะพี่ขอโทษครับ
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ตบมือหน่อยเพราะว่าเราเล่นแบบสบายใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าไปเล่นกับคุณเคนแล้วก็ซินดี้ทิ้งพิกัดเอาไว้ต้นคลิปแล้วนะ ในคราวหน้าซินดี้จะมาเล่นกับสตรีมเมอร์คนไหนอีก ก็เตรียมติดตามรับชมกันไว้ได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ซินดี้ไปเล่นกับสตรีมเมอร์ช่องไหนอีกก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะคะ วันนี้สนุกมากต้องขอขอบคุณคุณเคนด้วยนะ
เจอกันในคลิปครับโอเคครับผม ไปเล่น Minecraft ดีกว่า